สวัสดีครับ National ดี เอช สี่พันสาม นะครับ อาการก็ เอ้ย อาการก็ เปิดน้ำ แล้วเงียบ แต่ถ้ากด ไหล กด กดไหลนะครับ กดไหล แต่ปล่อย ไม่คา นะครับผม ปล่อยแล้วไม่คานะครับ มันเกิดมาหลังจากผมรื้อมาเปลี่ยนโอริง พอประกอบเข้าไปก็เป็นอย่างนี้หมดเลยครับ เดี๋ยววิธีแก้ของผม เดี๋ยวให้ดู นี่ผมหาสปริงมาตัวหนึ่งนะครับ ตัวประมาณนี้นะครับ ยาวก็ประมาณนี้ ลองเทียบดูนะ ความแข็งก็นิดหน่อยครับ เออไปลองตัดตัดต่อต่อเทียบดูเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถอดแกน จะทำอย่าลืม ถ้าทำเองไม่ใช่ช่างอย่าลืมดึงเบรกเกอร์ออกก่อนนะ ระเบิดตูมตาม ถอดแกนออก จริงแล้วผมรื้อโละหมดแล้วล่ะ ใครใครที่มาถึงขั้นเนี้ยไม่ต้องสอนเรา คุณทำได้อยู่แล้ว
ไม่ได้น้ำแข็งไว้ว่ะ
อ่า ใส่เข้าไป แล้วก็ โคตรยากเลยครับ ทำมือเดียว เอาเป็นว่าใส่อย่างเงี้ย เดี๋ยวพอแป๊บ อ่ะผมใส่ได้ละ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่อยู่ข้างหลังนี่ แล้วก็ใส่สลัก มันค่อนข้างจะทำไปมือเดียวยากมาก โทษที โอเค อ่ะ พอดีผมเทสไปแล้วครับ เดี๋ยวลองเปิดเบรกเกอร์ก่อน เบรกเกอร์ นี่ครับ มันก็จะ เปิดน้ำ
เป็นไง
ก็ใช้ได้ครับ
ฮะ
ไอใส่สปริงอะมันใช้ได้ แล้วก็ เปิดน้ำ เบาน้ำก่อน ประมาณนี้ แล้วก็กด แตบ นี่ติดแล้ว ไอ้มันกระพริบอย่างนั้นแหละ แต่มันใช้ได้ โอเค เอ่อ ปรับความแข็งสปริงเอา ถ้า สปริงแข็ง แข็งหน่อยนึงมันก็จะได้เปิดน้ำอ่อนได้ แต่ถ้าสปริงอ่อนมากไปก็ต้องเปิดน้ำแรงนะครับ มันก็มีดีมีเสีย ถ้า ถ้าสปริงมันแข็งมากไป ไอ้หม้อมันจะร้อนมากเลยกว่ามันจะตัด ตรงนี้ก็ไปหาหาแรงดันเอาของผมเนี่ย สมมติผมเบา ผมเบานะ อุ้ยตอนนี้ติดนะ นี่ผมเบาไปเลย เอ๊ะดับละ เพราะว่ายังไงมันก็มีตัว flow sensor ตรงนี้อยู่แล้ว มันไม่ไหม้ง่ายหรอก โอเคครับ อ่า อันนี้ผมดับไปแล้วนะ ต้องมากดเปิดใหม่ ติดละ โอเค จบคลิป